วิดีโออะไรครับ
โอเค ผมอัดวิดีโอละ เป็นคลิปที่สองใช่ไหมคลิปนี้โอเค
Yes.
ตอนนี้ทีมงานทุกคนกำลังทำงานอย่างกันกันอย่างแข็งขันเลยนะฮะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิผมยังไม่ได้ Flash Player เลยยังไอ้นี่ไม่ได้เลยยังดูไม่ได้เลยคลิปแรกอะ
อะไร เอชคิว
ตอนนี้นะครับแอดแอดมินกับแอดมินเป็นหวัดนะครับกำลังจะตายแล้วฮะ
<laughs> ตายไปเลย ตายไปเลย ตายเลย
เอ
เฮ้ย เอช คิว โดนแล้ว ตีน้องเหรอ
ฮ่า
โอ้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 
เอชคิว ตีน้องเหรอ
ทำไมเป็นคน
เอช คิว โดนแม่ด่าแล้ว นะครับ
เออถามหน่อยว่าในนี้ใครลง Flash Player เป็นมั่งอะ
Flash Player ไอที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์แล้วมีเลขอยู่ข้างๆเหรอ
อะ
อะไรวะกูไม่รู้เรื่อง
ถามอะไร
ปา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 
เออ
แอดมินโอเวอร์โอซิตี้เฮชคิวนัดหนึ่งเจ็ดสี่ห้า ดูมันกระจอกกว่าอันที่แล้วของเราเนาะ
มันใหญ่กว่าล่ะ
ไออันที่แล้วนี่เราทำเป็นนั่นเลย แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
<coughs> อะไรไม่ได้ได้ ไม่ได้เปิด
เอ๊ ลง Flash Player
ไอฝั่งไอฝั่งนี้จะทำอะไร
ลง Flash Player เอ้ย
ตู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 
เป็นเอามากเนาะ
เออ ก็ตอนนี้ เฮ้ยทิวปลั๊กอินเราพร้อมหมดแล้วเหรอ
เกือบ
เกือบเนาะ ประมาณเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าเก้าเก้าสิบสอง
เหรอ ก็ไอพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เราตกแต่งกันเสร็จแล้วนะฮะ ก็ จะได้สักประมาณวันที่ไหร่คือประมาณ
ลงการนี้ใคร
หลังสงกรานต์มั้ง
ไม่เกิน ไม่เกินเดือนเมษา
ก็น่าจะสักหลังสงกรานต์เนาะ ใช่ไหม ประมาณสัก เออ ท้ายปลายเดือนเมษาแหละนะ ก็อดใจรอกันนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็ อืม ยังไงอะ ช่วงนี้รู้ รู้สึกว่ากูจะถ่ายวิดีโอเยอะมากเลย
คนเราอยากดูหนางโป๊ได้
เอ้ย อย่าบังเลย
สวัสดีครับ
บ้าน
อย่าบัง
สวัสดีครับ
แอดมิน โอซิตี้ จี เอ็ม นิก
เต้านะ
จะว่าไปนิกหายว่ะ ไอ้นิกไม่ได้มาถ่ายวิดีโอกับเรา
เฮ้ย ไอ้มันมาแกล้งกูวะ
<laughs> โอ้ยเปลี่ยนโหมดเอาอุ้ยร้อนแรงร้อนแรงอุ้ยตายตาย
ลงไปทำอะไรใต้ดิน
เฮ้ยกูสารว่าวอยู่ อ่ายังเปลี่ยนโหมดคืนเดี๋ยวนี้เลย
อย่าเปลี่ยนโหมดให้มันนะ
กูว่าวไม่ กูว่าวไม่ได้เลยเห็นไหม
เออเออเออ
อ้า
เห็นไหมมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วจับมัน คิดจะไปไหน
เอาใจต้องใช้สปิริตก่อนครับ
โอ้ยจะดึงมาอีก
เออ
อ่าอย่าดึงกูมาดิ <laughs> อ่าช่วยคอยแน
อ่าทำงานต่อ่ทำงานต่อเดี๋ยวผมขอคัดก่อน
ช่วยคอยแน่